รออีกสองปี
แล้วคุณแล้วคุณบีจะตอบเมื่อไหร่ล่ะครับ
คุณณัฏฐพลค่อยปรึกษากับคุณบีอีกสักสองปีข้างหน้าค่ะมาบอกอะไรตอนนี้เร็ว
เออนะ
เขาเรียนกันจน <laughs> นี่เพิ่งปิดกันครั้งแรกเหรอ
เยอะ ไม่ยังดีนะครับว่าอย่าเพิ่งรีบก็ได้เพราะว่าเข้าใจว่าที่ทำงานผมเขาลดแค่
เดี๋ยวก็ปิดอีก
สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
นี่ดูเหมือนจะต้องลดเยอะกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิมีค่าอาหงอาหารค่ารถรับส่งด้วยนะ
อาจารย์
อ่า
พี่เก๋อาจารย์พีทคราวที่แล้วก็ปิดกันมาเป็นเดือนๆแล้วรอบ
เป็นเดือน
แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มคิดเลยฮะรอบที่แล้วไม่ได้ลดนะฮะ
นึง ก็เลยบอกว่าอย่ารีบ อย่าอย่าวิ่งค่ะเดี๋ยวหกล้มค่อยๆเดินคลานมาก็ได้
ประเทศนี้ค่อยๆเดิน คลานเอาประเทศนี้เออ
ทำอะไรต้องรอบคอบใช่ไหม
สรุปว่าคุณไม่เคยมีบทเรียนเลยใช่ไหมครับคุณไม่เคยเก็บ วิธีการวิธีคิด Data อะไรเลยเหรอฮะไม่เคยมีเลยเหรอฮะ
คราวที่แล้วไม่มีบทเรียนอะไรเลยจากการปิดโรงเรียน
ไม่มีเลยฮะเอออืม
มันไม่เคยมีปัญหาอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลยในประเทศไทย
และพอพูดถึงเรื่องของการเปิดเรียนออนไลน์ก็เมื่อกี้เราบอกว่าเราควรจะโฟนอินคุณปลื้มนะ คุณปลื้มฝั่งนี้คงจะยิ้มแล้วนะฮะเพราะว่า
อืม ป่านนี้ยิ้มแป้นพรุ่งนี้นอนหลับฝันดี
<laughs> คืนนี้หลับสบาย
คืนนี้หลับสบายพรุ่งนี้ happy
นะฮะเพราะว่าคุณณัฏฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มีการลงนามในประกาศของกระทรวงครับให้สถานศึกษาทุกแห่งของรัฐและเอกชนทั้งในระบบและนอกระบบซึ่งอยู่ในสังกัดของกำกับดูแลของกระทรวงศึกษาธิการเปิดการเรียนการสอนปกติในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ยกเว้นสมุทรสาครที่ต้องปิดเรียนไปก่อน โดยโรงเรียนที่เปิดการเรียนการสอนจะต้องดำเนินการมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดนะครับ ส่วนของกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการนครปฐมปทุมธานีเปิดได้แต่ว่าเขามีการย้ำนะครับว่าแต่ละห้องเรียนมีนักเรียนได้ไม่เกินยี่สิบห้าคน แต่ว่าถ้าเกิดโรงเรียนไหนมีห้องเรียนไม่พอต้องสลับวันเรียน
ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้นี่มันดูเหมือนง่ายนะแต่ผมมานั่งคิดต่อ เหมือนอย่างมหาลัยอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะอย่างมหาลัยอย่างเงี้ย มันไม่ง่าย ใช่ไหมเช่น ผมมีนักศึกษาผมมีนิสิตสี่สิบคนในวิชาผมเนี่ย ขณะที่ผมอาจจะมีอีกวิชาหนึ่งเด็กลงเหมือนกันเรียนเช้าเรียนเช้าก็ผมมีสิบคนสัมมนาบ่ายสี่สิบก็แปลว่าผมเปิดเช้าได้บ่ายไม่ได้เหรอและสองคือว่ามหาลัยมันไม่เหมือนโรงเรียนด้วยนะเพราะว่ามันมีห้องที่ใหญ่และเล็ก
เออเออ
ถูกปะอ้าว มันมีห้องที่ขนาดไม่เท่ากันน่ะตกลงยังไงยี่สิบห้านี่คือถ้าผมมีห้องขนาดใหญ่อะห้องบรรยายสามร้อยแล้วผม
เออ มัน มัน มันต้องคิดเป็นเป็นต่อตารางเมตรหรือเปล่าต่อคนต่อตารางเมตรมันควรมีอย่างนี้
มีเด็กเนี่ย ไอ้วิธีคิดเนี่ยมันควรจะต้องคิดให้โรงเรียนเขา accommodate ได้เช่นเปลี่ยนโรงอาหารหรือว่าสองห้องต่อกันโดยอาจารย์เดินไปเดินมาได้อะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ใครคิดว่าอย่างนี้ค่ะ ถ้าจะอนุญาตให้เขาเปิดอ่ะไม่ต้องไปตั้งกรอบกฎเกณฑ์อะไรให้เขา
คือให้ guideline เรื่องนี้ว่าความหนาแน่นมันมีมาตรฐานสุขภาพอยู่อ่ะ
ให้รู้ ให้รู้ข้อมูลที่คนทั้งโลกเขารู้เหมือนกันว่าโควิดระบาดจากอะไร
อ่า
แล้วให้แต่ละที่เขาบริหารเองแบบไม่ประสาทแดกแบบไม่ panic เพราะไม่อย่างนั้นน่ะมันจะเกิดกรณีบังคับเด็กใส่
<laughs>
face shield แล้วเปิด face shield มากินข้าวคำนึงเปิด face shield มากินเห็นไหมคะพี่เก๋แล้วมันจะมีโรงเรียนที่ประสาทแดกทำอย่างนี้จริงๆเพราะความที่
เห็น
เราไม่เคยบริหารเรื่องนี้โดยอิงกับความเป็นจริงของชีวิตแต่เราอิงอยู่กับ
ครับ ครับ
ความมีหน้ามีตาหรือความผู้ใหญ่จะมาตรวจโรงเรียนหรือเดี๋ยวมีสื่อมาถ่าย
ครับ
เออ
เราอิงอยู่กับภาพลักษณ์
อืม
อืม
มากกว่าอิงอยู่กับสภาพแห่งความเป็นจริงเพราะฉะนั้นแขกคิดว่าถ้าจะให้ดีอะค่ะ
<coughs> ความเป็นจริง อืม
ครับ
ให้แต่ละโรงเรียนอะเขาไปบริหารจัดการกันเองโดยไม่ไปกดดันด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นน่ะทุกโรงเรียนเนี่ยพอไม่มี
ครับ ครับ
guideline ให้อ่ะแข่งกันโอเวอร์
อืม
แข่งกันทำอะไรเวอร์เวอร์
มันเป็น
เออ
เพื่อสร้างภาพอ
มันเหมือีนดุลดุลดุลแห่งความเวอร์
เออ เออ แล้วก็แล้วก็ขิงใส่กันอีก
ดุลแห่งความเวอร์
ฉันทำวันนี้อีกคนต้องแบบนี้
โชว์
โรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง
อีกคนต้องอย่าง
เอ
เวอร์ใช
นี้อ่าเห็นไหม่
อ <coughs> เวอร์แข่งกัน
อืม
คือประเทศไทยมันเป็นประเทศแห่งการแสดงละครจริงนะ
ครับ
<laughs> ละครโรงใหญ่ไงฮะ
ครับ
อืม
อืม
อ่าแล้วไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ทางกระทรวงศึกษาธิการก็ติดต่อไปยังกระทรวงดีอีว่า
ครับ
เออ ที่เรียนออนไลน์ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย จะมีการอุดหนุนค่าอินเทอร์เน็ตให้กับครอบครัวยังไงดี
ครับ ครับ
นะครับ
เออพี่เกดเรื่องเนี้ยควรจะบอกสักอีกสองปีข้างหน้าไหมคะมาบอกอะไรตอนนี้คะ
เออมันจะปิด
เร็วไปเร็วไปอุ้ยบอกเร็วไปค่ะ
เดี๋ยวเขาเรียกนะ เดี๋ยวรอตั้งกรอบตั้งกรรมการ
ตั้งกรอบตั้ง
เออ
หารือกันไหมฮะ
กรรมการไหม
คุณคุณณัฏฐพลเร็วเกินไป
แล้วเดี๋ยว
รออีกสองป
แล้วคุณแล้วคุณบีจะตอบเมื่อไหร่ล่ะครับ
ี คุณณัฏฐพลค่อยปรึกษากับคุณบีอีกสักสองปีข้างหน้าค่ะมาบอกอะไรตอนนี้เร็ว
เออนะ
เขาเรียนกันจน
และนอกจากนี้นะครับมีการให้คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
ครับ
ไปสรุปเลยนะว่าในช่วงที่ปิดเรียนไปเนี่ยมันมีค่าธรรมเนียมเช่นพวกค่าอาหารกลางวันค่าเครื่องใช้แรกเข้าค่าคอมพิวเตอร์ค่ารถรับส่งจะต้องคืนกับผู้ปกครองเท่าไหร่
อุ้ยอย่าอย่า
อ๋อนี่นี่เพิ่งปิดกันครั้งแรกเหรอ
ไม่ยังดีนะครับว่าอย่าเพิ่งรีบก็ได้ เพราะว่าเข้าใจว่าที่ทำงานผมเขาลดแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
เดี๋ยวก็ปิดอีก อืม
นี่ดูเหมือนจะต้องลดเยอะกว่าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิมีค่าอาหงอาหารค่ารถรับส่งด้วยนะ
อาจารย์
อ่า
พี่เก๋อาจารย์พีทคราวที่แล้วก็ปิดกันมาเป็นเดือนเดือนแล้วรอบ
เป็นเดือน
แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มคิดเลยฮะรอบที่แล้วไม่ได้ลดนะฮะ
นึง ก็เลยบอกว่าอย่ารีบ อย่าอย่าวิ่งค่ะเดี๋ยวหกล้มค่อยๆเดินคลานมาก็ได้
ประเทศนี้ค่อยๆเดิน คลานเอาประเทศนี้เออ
ทำอะไรต้องรอบคอบใช่ไหมฮะ
สรุปว่าคุณไม่เคยมีบทเรียนเลยใช่ไหมครับคุณไม่เคยเก็บ วิธีการวิธีคิด Data อะไรเลยเหรอฮะไม่เคยมีเลยเหรอฮะ
คราวที่แล้วไม่มีบทเรียนอะไรเลยจากการปิดโรงเรียน
ไม่มีเลยฮะเอออืม
มันไม่เคยมีปัญหาอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลยในประเทศไทย
อ่าแต่ว่าก่อนที่จะมีประกาศของกระทรวงศึกษาธิการออกมาก็มีคนเดือดร้อนจริงๆแล้วเนี่ย คุณปลื้มคุณไปกับอาจารย์เจษฎานะเพราะว่า
ทำไมฮะ
อาจารย์เจษฎาเดชดวงบริพันธ์นะครับไปประท้วงที่หน้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อขอให้เปิดเรียนบอกว่าอาจารย์เจษฎานี่ไปเดียวอย่างเงี้ยบอกว่าที่ห้างที่ห้างเปิดได้ร้านเกมเปิดได้ร้านเน็ตเปิดได้ทำไมโรงเรียนมหาลัยไม่ให้เปิดนะ
นะฮะ โอ้โห อ่าเห็นไหม
อ่า พอสักพักหนึ่งก็เลยได้เดินเข้าไปที่ศูนย์เรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล
อ่า
อ่า อ่า
ซึ่งเขาก็ยืนยันนะคะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยเด็กเป็นกลุ่มที่ติดเชื้อยากป่วยรุนแรงน้อยกว่าแล้วก็แพร่เชื้อได้น้อยกว่าค่ะ
อืมท้ายสุดก็ได้เปิดแล้วนะครับนะแต่ว่าระหว่างที่มีการเรียนตาม ออนไลน์เรียนที่บ้านนะครับ
ครับ
ก็มีสื่ออย่างเช่น Manager ออนไลน์เขาก็พบนะครับว่ามีเด็กบางคนเนี่ยนะคะเรียนออนไลน์ไปแล้วก็ทำงานเลี้ยงชีพไปเช่นบางคนเนี่ยนะครับใช้โทรศัพท์ ใส่หูฟังแล้วทำงานที่โรงสีข้าวของญาติไปด้วย
ครับ
ส่วนช่วงบ่ายก็ออกไปเลี้ยงวัวกลางทุ่งนาแล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยเช่นกัน
โอ้นี่เป็นเรื่องที่สังคมไทยต้องดีใจใช่ไหม
ครับ
เออเนี่ยเนี่ย คือบ้านเราชอบอะไรแบบนี้
ก็บอกแล้วว่ามันเป็นสังคมแห่งดราม่า
เดี๋ยวที่ มันมันมีข่าววันสองวันไหมที่รุดไปช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งซึ่งไม่มีเน็ตอะไรเงี้ย
น้องวิวน้องวิว
อ๋อเออที่มาที่ต้องนั่งเรียนเรียนกลางแดดไงแล้วก็มีเต็นท์ไปให้วันหลังจากนั้น
อ่าต้องมี โอ้โห นะแค่นี้ก็ฟิน
อืม
อ่า
เออ
นี่นี่ได้สานฝันให้เด็ก
<coughs> นี่ไงนี่ไง
อ่าเนี่ยเหรอ
อืม
อ๋อ น้องเขายังมีเน็ตนะจ๊ะ
ไม่ที่น้องต้องออกมาเพราะว่าจุดมีจุดนี้มีสัญญาณไง
อ่าไม่
อ่าถ้าไปเรียนเรียนที่บ้านจะไม่มีเน็ตสัญญาณไม่ถึง
อ๋อ
แต่ว่าอาจารย์พิษข่าวต่อไปครับน่าสนใจตรงที่ว่ามีการเรียกร้องให้คืนค่าเทอมครับตอนนี้นะครับมีเพจของมสว
อ่า
คนรุ่นเปลี่ยนมีการโพสต์เชิญชวนลงนาม
ครับ
ในการสนับสนุนเรียกร้องห้าข้อถึงมหาวิทยาลัยโดยระบุนะครับว่าการเรียนออนไลน์ที่เกิดจากโควิดเนี่ย
ครับ ครับ
มีการลดค่าเทอมเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ก็นี่ไงที่ผมบอกไปแล้วไง
ซึ่งไม่เพียงพอทั้งๆที่ในช่วงนี้เนี่ยผู้ปกครองก็เจอปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำเขาก็เลยเรียกเรียกร้องห้าข้อมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
คืนค่าเทอม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกคณะทุกวิชา
ครับ
อ่า
จัดตั้งกองทุนเพื่อสนับสนุนค่าเล่าเรียนนิสิต
ครับ
จัดหาอุปกรณ์สนับสนุนการเรียนออนไลน์แก่นิสิตยกเลิกกิจกรรมบังคับทั้งหมดเช่นจิตอาสานะคะ
ครับ
ปรับปรุงอาคารหอสมุดทางเท้าโดยรอบมหาวิทยาลัย
อันนี้คือศรีนครินทรวิโรฒใช่ไหมครับอืม
ซึ่งแขกคิดว่าข้อข้อเสนอข้อน่าสนใจคือการลดค่าเล่าเรียน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันคือการช่วยเหลือระยะสั้นใช่ไหมคะ
อ่า
การช่วยเหลือระยะยาวที่เขาเสนอก็คือจัดตั้งกองทุนเพื่อสนับสนุนค่าเล่าเรียนของนิสิตซึ่งอันนี้มันก็จะเขาเรียกว่าพูดภาษารัฐบาลก็
อืม
ยั่งยืน
แล้วก็ที่สำคัญคือว่าบางครอบครัวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะตกงานไม่มีรายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนตรงนี้มันก็จะมาช่วยในการที่จะแบ่งเบาภาระได้ระดับหนึ่ง
ใช่ใช่ คือมันเป็นมันเป็นฟังก์ชันของมหาวิทยาลัยที่ต้องอัปเดตกับสถานการณ์สังคมใช่ไหมว่าตอนนี้เอ้ยลูกค้าคุณน่ะในนามของนิสิตนักศึกษาพ่อแม่เขามีปัญหาแล้วนะเขาจะมันเหมือนธนาคารต้องพยายามหาทางช่วยเหลือลูกหนี้อ่ะ
อืม อืม ไม่งั้นเดี๋ยวแบงค์ล้ม
ทีนี้เออไม่งั้นเดี๋ยวแบงค์ล้มคือมหาลัยเนี่ยคุณก็เสี่ยงต่อการที่จะล้มละลายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเพราะลูกค้าคุณน้อยลงเรื่อยๆนะ
อืม
ดังนั้นน่ะถ้าคุณอยากเมนเทนกลุ่มลูกค้าเอาไว้อะคุณต้องหาทางจัดตั้งกองทุนหรือบริหารเงินเพื่อให้ลูกค้าของคุณน่ะมีเงินมาจ่ายค่าเล่าเรียนแล้วก็ยังคงสถานะนิสิตนักศึกษาเป็นลูกค้าของคุณต่อไปได้
อืม
คือผม
อืม
ค่ะ
คิดว่าเรื่องที่ สำคัญเนี่ย ค่าเล่าเรียนผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็นทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณไปดูใบเสร็จของเด็กสมัยนี้มันไม่ได้มีค่าเล่าเรียนอย่างเดียว สิ่งที่มันจะต้องลดจริงๆเนี่ยคือค่ากิจกรรมต่างๆที่เก็บเด็กอ่ะ
ค่ะ อืม
มันมีค่าอื่นๆอีกที่ไม่ใช่ค่าหน่วยกิตอ่ะ
เดี๋ยวนะกิจกรรมเออกิจกรรมมันทำอะไรกันบ้างแล้วต้องเก็บตังค์ด้วยเหรอฮะ
ก็แบบ เก็บสิมันจะมีเก็บไปที่สุดท้ายแล้วเงินมันก็จะแปลมาเป็นงบกิจการนิสิตของแต่ละพื้นอันไงมันก็จะมีงบอะไรเงี้ยค่าองค์ค่าแอร์ค่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมอืม
ก็ในเมื่อคุณไม่ได้มาใช้มหาลัยคุณต้องเด็กเนี่ยนะครับหนูๆนะครับเวลาไป ไปเรียกร้องพวกนี้ควรจะให้ประชาชนได้เห็นใบเสร็จของคุณหน่อยว่าเวลาคุณจ่ายเนี่ยที่คุณบอกเราจ่ายเป็นก้อนเนี่ยนะครับ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่พอคุณต้องเอาเนี้ยมา match กับค่าใช้จ่ายของมหาลัยว่ามหาลัยเนี่ยเอาเงินค่าเทอมเราไปทำอะไรบ้าง
อืม อืม
ใช่ไหมครับแล้วยิ่งบางมหาลัยเนี่ย
อืม
ผมเนี่ยแบบ รู้สึกหนักเลยนะอย่างมหาลัยผมอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ใช่มีแค่นี้นะอันนี้ยังน้อยนะฮะมันมีเรื่องอื่นที่เป็นธุรกิจสนับสนุนมหาลัยที่พังไปหมดนะ
อืม
ร้านถ่ายเอกสารนะ
อืม
เออ
ธรรมดาเขาแผ่นละห้าสิบตังค์อยู่แล้วอะปิด ใช่ไหมครับเขาจะได้รับชดเชยที่ไหนล่ะฮะพอไหมฮะใช่ไหมร้านอาหารซึ่งธรรมดาก็ขายของถูกอยู่แล้วก็ต้องปิด
อืม ปิด
อืมแม่ค้าในโรงอาหาร
ใช่ไหมครับ ใช่กิจกรรมเหล่านี้คือไปหมดเลยนะครับ
อืม
คือเรามันมหาลัยผมว่าต้องดูแลสิ่งเหล่านี้ด้วยแล้วไม่ต้องให้นิสิตเป็นคนเรียกร้องให้เขาไง
ผู้บริหาร
อืม
ใช่
มหาวิทยาลัยไม่มีไม่มีลูกกระตาที่จะมองเห็นเรื่องเหล่านี้หรือแล้วอาจารย์พิษ
นะครับ อันนี้สำคัญมากเลย
อันนี้แขกก็เพิ่งทราบนะคะ แขกสงสัยมากเลยว่าการบริหารกิจการนิสิตน่ะ
ครับ
รัฐจะไม่เจียดเงินสักเล็กน้อยมาให้มหาวิทยาลัยทำกิจกรรมของนิสิตนักศึกษาทำไมต้องไปเก็บเอาจากตัวนิสิตนักศึกษาเอง
มันมีเป็นส่วนหนึ่งอ่ะของค่าเทอมอะไรเงี้ยไปอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่ามันจะถูก allocate ไปที่ หน่วยกิจการนิสิตมันก็ถูก allocate มาที่ภาควิชาเวลาเขาพาเด็กออกไปสัมมนาคำว่าสัมมนาเนี่ยก็เป็นงบที่เด็กเนี่ยได้ปีเป็นแสนนะภาคผมอ่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยซึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยมันควรเป็นเงินที่เป็นงบที่รัฐเอา
อ่า
รัฐอุดหนุนหรือเปล่า
มาให้ไหม
ก็เนี่ยมันอันนี้เราไปกันเราไปกันใหญ่ละ
หรือว่าหรือว่าเป็นเพราะว่าพอหมายเวลาออกนอกระบบปุ๊บรัฐก็จะไม่สนใจ
ใช่แต่ โดยความเป็นจริงเนี่ยการช่วยเหลือเด็กเนี่ยนะครับจำนวนมากมันเกิดจากระบบศิษย์เก่าที่เข้มแข็ง ในการบริจาคทุน นะครับซึ่งในหลายประเทศเขาก็เป็นอย่างนี้แต่ของเราก็ ก็บางที่ก็ทำบางที่ก็น้อย
ค่ะ
นะครับงานเลี้ยงรุ่นส่วนใหญ่ก็เลี้ยงกันเองใช่ไหมครับมันไม่ได้มีลักษณะของการทำ
อืม
fundraising ที่จะกลับไปที่
มหาลัย
มหาวิทยาลัยด้วยนะครับคือมันเป็นมันเป็นทั้งระบบอะฮะ
อืม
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 นะครับ
ครับแล้ว
อันเนี้ย
แล้วพอพูดถึงการปิดเรียนนะครับล่าสุดนั้นศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกาหรือว่า ซี ดี ซี นะครับ
ครับ
เปิดเผยนะครับว่าโรงเรียนเนี่ยไม่ใช่ศูนย์กลางการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า คือมีการไปพบนะครับในเอกสารชิ้นนี้เราบอกเลยนะครับว่า โรงเรียนเป็นที่ที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ต่ำส่วนใหญ่มักจะเป็นการที่บุคคลภายนอกนำเชื้อเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็หรือว่าไม่ไม่มีการจัดระยะห่างที่เหมาะสมแต่ปรากฏว่ารัฐวิสคอนซินซึ่งผู้สอนผู้เรียนสวมหน้ากากอนามัยมีการจัดห้องเรียนแบบเว้นระยะห่างปรากฏว่า สามารถจัดการเรียนการสอนได้เลยแม้ว่ารอบชุมชนของมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนนั้นมีการระบาดของเชื้ออย่างรุนแรง
ครับ ครับที่ฮะ
แล้วก็บอกว่าการปิดโรงเรียนเป็นเวลานานนะคะส่งผลต่อความก้าวหน้าทางวิชาการสุขภาพจิตการเข้าถึงบริการที่จำเป็นจึงเสนอให้โรงเรียนสถาบันการศึกษาเปิดการเรียนการสอนในห้องเรียนอีกครั้งขอแค่เข้มงวดเรื่องการสวมหน้ากากการรักษาระยะห่างแล้วก็การระบายอากาศต่างๆค่ะ
อืม อืมครับ
คือยังไงอ่ะ คือเราไม่ได้ extreme ที่ขนาดบอกว่าไม่ควรปิดเรียนใช่ไหมครับแต่ว่าผมคิดว่าการปิดเรียนสองวันสามวันหนึ่งอาทิตย์อะไรแบบเนี้ยมันมันเป็นไปได้เหมือนแบบ คงทุกคนอาจจะไม่มีใครปฏิเสธว่าเมื่อ พี เอ็ม สองจุดห้า มันจึงจุดม่วงมันก็ต้องปิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็มีอยู่คือสถานการณ์ฉุกเฉินแต่ว่า ปัญหาของเราคือไอ้วิธีคิดเรื่อง Circuit Breaker ไม่มีไง
อืมค่ะ
ใช่ไหมก็คือคุณต้องยืดหยุ่นพอที่จะอยู่กับระบบใหม่ ใช่ไหมฮะไม่ใช่แบบมานั่งเถียงกันในแบบ extreme ตลอดว่าควรทำห้ามทำหรือต้องทำห้ามทำหรือต้องทำตลอดเวลา มันโลกมันต้องยืดหยุ่นพอที่จะอยู่ได้ไง
ไม่แต่ว่าอันนี้มัน ไม่แต่อาจารย์พี่ว่าการสั่งของสบคเนี่ยมันเป็นในแง่ของความมั่นคงอ่ะคือคุณเอาเลขาสมชมานั่งอยู่เนี้ยเขาคิดถึงความมั่นคงก็ไม่ได้คิดถึงความเป็นจริง
ก็เนี่ยคือเขาเขา securitization ที่เป็นอะไรที่ไอ้ไอ้เรื่องนั้นผมยังผมยังตั้งคำถามแค่ครึ่งเดียวว่าคุณมีความรู้พอในการที่จะเข้าใจความมั่นคงทางสุขภาพหรือเปล่านะ
เออ
แต่สองก็คือ ข้อมูลที่คุณออกมาพูดเองแล้วคุณคิดว่ามันดูดีเนี่ยสุดท้ายแล้วมันดูแย่กว่าเดิมเช่นเรื่องนี้เดี๋ยวจะเข้าประชุมวันที่เท่านี้เนี่ยสถานการณ์มันคอขาดบาดตายขนาดนี้คุณยังกล้าพูดตลอดเวลาทั้งๆที่ไอ้คนนั่งหัวโต๊ะมันคนเดียวกันเนี่ย ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวจะเข้าอีกกี่วันคุณให้ประชาชนรออย่างนั้นโดยคุณอธิบายไม่ได้ว่ารอไปทำไมอ่ะทำไมต้องเข้าวันศุกร์อ่ะ
เออนี่นี่อย่าง
ใช่ไหมในเมื่อเรื่องมันอย่างนี้ทำไมต้องรอเข้าวันศุกร์คุณไม่มีจะกินวันนี้คุณคุณต้องรอวันศุกร์ทำไม
อันนี้อย่างกรณี อันนี้อย่างกรณีที่บอกว่าจะให้มีการเปลี่ยนเวลาการนั่งกินในร้านไปถึงห้าทุ่มวันนี้ก็บอกว่ามีการน้ำจิ้มออกมาแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวรอประชุมชุดใหญ่วันศุกร์ก่อน
อ่า นี่ไงคือประเด็นอย่างนี้เนี่ย
ทำไมคุณประชุมตุ้มเลยไม่ได้แล้วไงฮะคุณประชุมแล้วออกมาเลยทำไมต้องรอประชุมชุดใหญ่ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มันเป็นยังไงล่ะฮะ เนี่ยคือมันเป็นระบบราชการประเภทเดียวกับว่าเดี๋ยวรอประชุมคณะกรรมการคณะผมเดือนละครั้งหรือว่าช่วงนี้เราก็จะเร่งให้หน่อยเป็นเดือนละสองครั้งอะไรเงี้ยคือไอ้นั่นมันมันเป็นประเด็นที่มันไม่มีใครคอขาดบาดตายในเรื่องนั้นไว้แต่เนี่ยคนมันไม่มีจะกินอยู่แล้วเดินผ่านร้านหมูกระทะไหมล่ะ
อืม อืม
นะครับ